สิบ ตัวละครที่อาจจะตายก่อนจบวันพีซในเรื่องราวของวันพีซเนี่ยมีตัวละครอยู่มากมายเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม และผมก็คิดว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยน่าจะสงสัยบางตัวละครที่ว่าตัวละครนั้นตัวละครนี้อาจจะตายก่อนหรือเปล่า และยิ่งในตอนนี้วันพีซก็เข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์แบบเต็มที่มากๆเลย นั่นจึงทำให้ในตอนนี้ตัวละครหลายๆตัวในเรื่องของวันพีซเนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวละครสำคัญ มีสภาพร่อแร่แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยรอดมากสักเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่าตัวละครบางตัวเนี่ยจะไม่ได้เข้าต่อสู้โดยตรง หรือว่าไม่ได้มีบทบาทอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวของเขาเลย แต่ว่าเนื้อเรื่องของพวกเขาที่ได้ดำเนินไปแล้วเนี่ยมันช่างดูอันตรายเหลือเกิน ถึงแม้ว่าอาจารย์โอดะจะไม่อยากเห็นตัวละครในเรื่องวันพีซเนี่ยล้มหายตายจากกันไป ซึ่งนั่นก็รวมถึงแฟนๆด้วยและตัวผม แต่มันก็เป็นไปได้สูงที่ตัวละครบางตัวนั้น จะอยู่ไม่รอดจนถึงในตอนจบของวันพีซถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้ว ก็เตรียมตัวไปรับชมกันได้เลย ไปกันเลยครับอันดับที่ สิบ คินเอมอน คือจริงๆแล้วคินเอมอนเนี่ยเขาบอกว่าเขานั้นอยากจะตายเยี่ยงวีรบุรุษเหมือนกับโคสกิโอเด้ง คือคินเอมอนเขาเป็นเก้าปลอกดาบแดง เป็นซามูไรผู้ซื่อสัตย์ของโคสกิโอเด้งผู้เป็นอดีตไดเมียวแห่งแคว้นคุริ แห่งวาโนะคุนิ หลังจากที่โคสกิโอเด้งได้ตายลงไป ไคโดกับโอโรจิก็ได้เข้ามาปกครองวาโนะคุนิด้วยความหวาดกลัว ส่วนคินเอมอนที่ต้องการจะแก้แค้นเนี่ยเขาก็ต้องรวบรวมพรรคพวกอะไรต่างๆนานามากมาย แล้วก็วาดฝันว่าแบบสักวันหนึ่งเขาจะต้องมาแก้แค้นไคโดให้จงได้ จนในช่วงล่าสุดที่เก้าปลอกดาบแดงเนี่ยเข้าไปฟันไคโด แต่สุดท้ายก็โดนสวนกลับมาแล้วแบบระเนระนาดเละกันเป็นแถวหมดเลย นั่นจึงทำให้คินเอมอนกับเก้าปลอกดาบแดงคนอื่นๆเนี่ยมีสิทธิ์ตายที่สูงมากๆเลย เพราะว่าสภาพตอนนี้ของพวกเขาก็เละแบบเละเทะมากๆ จนผมเห็นแล้วผมแบบเออสงสาร ต่อมากับอันดับที่เก้าซาโบ หลังจากที่การประชุมโลกได้จบลงไปเนี่ยก็ได้มีข่าวออกมาว่าซาโบนั้นได้เสียชีวิตลงแล้ว แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าชะตากรรมของซาโบเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า หรือว่าที่ข่าวออกมาเนี่ยเป็นแค่ข่าวปลอมสำหรับผมผมคิดว่าถ้าเกิดซาโบตายไปอีกเนี่ยมันจะดูโหดร้ายมากจนเกินไปแล้วนะสำหรับลูฟี่ เพราะว่าในตอนแรกเนี่ยเอสได้ตายไปแล้ว หลังจากนั้นก็แบบเหมือนลูฟี่ได้มีความหวังขึ้นมาอีกอะก็คือได้เจอกับซาโบ และทีนี้ถ้าเกิดว่าซาโบตายไปอีกผมว่าลูฟี่น่าจะแบบรับไม่ไหวอะเป็นผมผมก็รับไม่ไหวเหมือนกัน หรือว่านี่จะเป็นชะตากรรมของคนที่ได้รับพลังจากผลเมราเมระ ทางเดียวที่พวกเราจะรู้กันได้ ก็คือต้องติดตามกันต่อไป ต่อมากับอันดับที่ แปด ไคโด คือจริงๆแล้วไคโดเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะตายอย่างมีความหมาย ก็คือตายแบบเท่ๆเหมือนกับหนวดขาวแล้วก็โรเจอร์ โดยที่พี่ไคโดแกเองเนี่ยก็ดูจะมีงานอดิเรกเป็นการฆ่าตัวตายอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ตาย จะบอกว่าแข็งแกร่งมากๆเท่านั้นแหละ เพราะว่าไคโดก็ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นถ้าจะตายง่ายๆก็คงไม่ได้หรอก และในวันพีซภาควาโนะคุนิช่วงนี้ก็กำลังเป็นช่วงที่ชุลมุนกับพวกลูฟี่อยู่เลยที่แบบว่า พวกลูฟี่เนี่ยมาต่อสู้กับไคโดแล้วก็แบบผลัดกันรุกผลัดกันรับประมาณนั้น แต่ไคโดเองก็แสดงศักยภาพออกมาได้ดีมากๆเลยนะ ที่แบบว่าถึงจะโดนอัดโดนอะไรยังไงก็แบบฟื้นตัวขึ้นมาได้เร็วมากๆ แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีผลจากการโดนโจมตีเลยมากกว่ามั้ง ถึงแม้ว่าไคโดจะเก่งกับแกร่งมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ผมก็ขอเอาใจช่วยพวกลูฟี่ต่อไปนะครับ เพราะว่าผมสงสารคนที่อยู่ที่วาโนะคุนิมากๆเลยว่าแบบโอ้โหไม่ค่อยมีอะไรกินแล้วแบบชีวิตลำบากอะ่ะ ต่อมากับอันดับที่เจ็ด บิ้กมัมนั่นเอง คือในตอนนี้เนี่ยบิ้กมัมได้มาจับมือกับไคโดและต่อสู้กับพวกของลูฟี่นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การตายของบิ้กมัมเนี่ยจะไม่ได้สูงเท่ากับไคโดก็ตามทีเถอะ แต่ว่าบิ้กมัมเองเนี่ยอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยประมาณนั้นนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าให้ผมคิดนะครับอาจจะตายด้วยการที่แบบว่าท่าไม้ตายของลออะไรประมาณนั้นนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกอุบัติเหตุแบบว่าโจมตีพลาด การโจมตีพลาดของไคโด หรือว่าบิ้กมัมโจมตีพลาดไปโดนไคโดเองแล้วตีกัน <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ peak สุดๆ แล้วก็ผมอยากจะให้โซคิงหรือบรูคเนี่ยเข้ามาโจมตีใส่บิ้กมัม เพราะว่าพลังจากผลปีศาจของบรูคเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับด้านวิญญาณอยู่แล้วไง แล้วถ้าเกิดว่าบรูคเข้ามาจัดการกับบิ้กมัมได้เนี่ยผมว่ามันจะแบบเท่มากๆไปเลยนะ แล้วผมก็รอลุ้นอยู่นะครับ ต่อมากับอันดับที่หกคูซันคือคูซันในตอนนี้เนี่ยเขาได้ไปอยู่กับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยที่ว่าคูซันเนี่ยจะถูกจับได้ว่าเป็นแบบว่าเออยังไงก็ยังเป็นคนดีอยู่ประมาณนั้น แล้วอาจจะถูกพวกกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยชิงพลังจากผลปีศาจไปก็ได้ เพราะว่าไอ้ผลน้ำแข็งเนี่ยมันก็เป็นพลังที่เจ๋งมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เพราะว่าคูซันเองเนี่ยเขาก็ได้ใช้ให้พวกเราได้เห็นแบบว่าหลายครั้งต่อหลายครั้งมากๆ ยกตัวอย่างเช่นการแช่แข็งทะเลเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถเดินทางบนทะเลได้แบบง่ายดาย หรือไม่ก็การที่คูซันเนี่ยได้แสดงพลังในตอนที่มารีนฟอร์ด คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอยากได้พลังน้ำแข็งเหมือนกันนะ เพราะว่ามันใช้ได้แบบหลากหลายดีอะและอีกหนึ่งเหตุผลหลักเลยก็คือในตอนนี้กลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยกำลังรวบรวมพลังจากผลปีศาจที่เก่งๆอยู่ นั่นจึงไม่แปลกเลยที่ว่าพลังของคูซันเนี่ยจะถูกเพ่งเล็งเป็นเป้าหมายด้วยเช่นกัน เพิ่มเติมอีกหนึ่งคนก็คือโดฟลามิงโก คือจริงๆที่โดฟลามิงโกจะถูกเก็บเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าโดฟลามิงโกเนี่ยทำธุรกิจมืดพังนะ แต่ว่าโดฟลามิงโกเนี่ยรู้ความลับของพวกเผ่ามังกรฟ้าเยอะ แล้วเหมือนกับว่าพวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยก็กลัวว่าโดฟลามิงโกเนี่ยจะไปพูดมากป่าวประกาศอะไรนี้แบบเยอะแยะ เหมือนจริงๆแล้วโดฟลามิงโกเองเนี่ยก็รู้ตัวว่าเขานั้นถูกเพ่งเล็งแล้วแบบต้องถูกจัดการแน่ๆเลย แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ถึงแม้ว่าการควบคุมในคุกเนี่ยมันจะแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงเอามากๆ แต่มันก็มีสิทธิ์ที่โดฟลามิงโกเนี่ยจะถูกจัดการ อันดับที่ห้า เกคโค โมเรีย คือโมเรียเนี่ยเขาได้เดินทางไปที่เกาะฮาจิโนสึเพื่อตามหาอับซาลอม เหตุผลที่เขาจะไปตามหาเพื่อนหรือว่าช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอก แต่ว่าที่นั่นอ่ะมันเป็นเขตการปกครองของหนวดดำ ทีนี้พวกกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยก็ได้ฆ่าอับซาลอมไปที่เรียบร้อย จากนั้นก็ได้ชิงพลังล่องหนมา แล้วเอามาให้กับชิริว พอโมเรียรู้ว่าอับซาลอมตายไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกโกรธพวกกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเป็นอย่างมากเลยที่แบบเฮ้ยมาฆ่าเพื่อนเขาได้ไง แต่ว่าทีนี้เนี่ยพวกกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยมันมีกำลังที่มากกว่าแล้วก็แบบมาถึงถิ่นเขาแล้วแบบมาคนเดียวอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่น่าไหวใช่ไหมล่ะกลุ่มโจรสลัดหนวดดำก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับเก็กโคโมเรียว่าให้เข้ามาเป็นพวกหรือว่าตายซึ่งนี่ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาตั้งนานแล้วว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เนี่ยโมเรียเป็นยังไงบ้างมีชีวิตอยู่ไหมอะไรประมาณนั้นสาเหตุที่หนวดดำเนี่ยอยากจะได้โมเรียเข้ามาเป็นพวกผมว่ามันก็มีเหตุผลอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนสมัยวัยรุ่นเนี่ยโมเรียก็เคยไปซัดกับไคโดมาแล้วนะแต่ว่าก็พวกลูกน้องตายหมดเลยอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆหลังจากนั้นโมเรียก็ได้มารับตำแหน่งของเจ็ดเทพโจรสลัดกันเลยทีเดียวซึ่งการที่จะได้ตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยก็ต้องมีฝีมือที่มากพอตัวอยู่เหมือนกันใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนวดดำอยากจะได้ลูกเรือที่มีฝีมือดีก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตามหาจากที่ไหนเลยก็ดึงโมเรียเข้ามานี่แหละน่าจะง่ายที่สุดต่อมากับอันดับที่สี่ราชาคอบราแห่งอาณาจักรอาราบัสตาคือราชาคอบราเนี่ยเขาก็มีบทบาทอย่างมากในช่วงของอาราบัสตาใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็มามีบทบาทอีกทีในช่วงการประชุมโลกริเวอรี่ซึ่งคอบราได้พูดทักท้วงขึ้นมาถึงเรื่องโพเนกลีฟนั่นจึงทำให้พวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยรู้สึกระคายเคืองแล้วแบบเฮ้ยไอ้คอบราเนี่ยมันจะตามหาความจริงอะไรหรือเปล่าวะเพราะฉะนั้นน่าจะเก็บมันไว้ไม่ได้แล้วล่ะถึงมันจะเป็นราชาก็เถอะเพราะว่าจริงๆแล้วทางห้าผู้เฒ่าเนี่ยเขาก็รับคำสั่งตรงจากท่านอิมอยู่แล้วแล้วห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็ดูจะแบบว่าไม่ค่อยอยากจะให้ใครมาตามหาเรื่องราวของหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเพราะว่านั่นก็ดูจะเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลโลกเนี่ยไม่ค่อยอยากจะให้พวกผู้คนรู้สักเท่าไหร่ตอนนี้ราชาคอบราจึงมีสถานะที่ดูจะน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากต่อมากับอันดับที่สามมาเชลดีทิชหรือหนวดดำตัวร้ายที่ใครหลายๆคนก็น่าจะแช่งให้เขาได้ตายไวๆจากวีรกรรมของเขาตอนแรกที่อยู่บนเรือหนวดขาวก็คือการทำให้ตาของแชงคูสนั้นเป็นแผลจากนั้นก็ได้ทำการฆ่าซัชหัวหน้าหน่วยที่สี่แล้วชิงผลยามิยามิมาเป้าหมายต่อไปของหนวดดำก็คือต้องการจะไปจัดการกับลูฟี่แต่ว่าทีนี้เนี่ยเอสได้เข้ามาขวางเอาไว้ก่อนพอดีหนวดดำก็เลยทำการจัดการกับเอสไปก่อนเลยแล้วก็เอาเอสเนี่ยไปส่งให้กับทางกองทัพเรือเพื่อขอแลกกับตำแหน่งของเจ็ดเทพโจรสลัดจากนั้นหนวดดำก็ได้ใช้ตำแหน่งของเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยเดินทางเข้าไปยังคุกนรกอิมเพลดาวเพื่อที่จะตามหาพรรคพวกเก่งๆมาเข้าร่วมกลุ่มพอได้พรรคพวกตามที่พอใจแล้วเนี่ยหนวดดำก็ได้เดินทางไปที่มารีนฟอร์ดแล้วก็ทำการขโมยพลังของหนวดขาวมาผมต้องบอกเลยว่าทีชเนี่ยเป็นตัวร้ายที่ครบเครื่องมากๆจริงๆก็ไม่แปลกเลยที่ใครหลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าทีชเนี่ยต้องตายแน่ๆในอนาคตหรือไม่ก็อาจจะเป็นการที่เขาใช้พลังของผลปีศาจมากจนเกินไปอันดับที่สอง ทราฟาก้า ดีวอเตอร์ลอคือลอเนี่ยเขามีพลังจากผลผ่าตัดหรือว่าผลโอเปโอเปใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยผลโอเปโอเปเนี่ยมันมีความสามารถที่จะทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยเป็นอมตะได้แต่ก็ต้องแลกกับชีวิตของผู้ใช้พลังของผลโอเปโอเปในตอนนั้นและการเป็นอมตะจากพลังของผลโอเปโอเปนะครับมันไม่ใช่แบบว่าฟันแทงไม่ตายหรือว่าฆ่าไม่ตายอะไรประมาณนั้นนะแต่คือการที่เราเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตอยู่ไปแบบไม่แก่ไม่เฒ่าอะไรประมาณนั้นซึ่งผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคยฟังทฤษฎีที่ว่าจะให้ลอเนี่ยทำให้ลูฟี่กลายเป็นอมตะใช่ไหมเพราะว่าเผื่อว่าลูฟี่เนี่ยจะเป็นโรคอะไรขึ้นมาประมาณนั้นหรือไม่ก็แบบอาจจะมีเหตุการณ์ที่มันต้องทำให้ลอเนี่ยทำให้ลูฟี่กลายเป็นอมตะคือผมก็เคยอ่านอ่านเจอมาเหมือนกันนะแต่สุดท้ายแล้วเราทุกคนก็คงต้องติดตามกันต่อไปในที่สุดเราก็มาอยู่กันกับอั อันดับที่หนึ่งซาคาสึกิความยุติธรรมอันโหดร้ายเหตุการณ์ที่ทำให้ซาคาสึกิโดนสาปแช่งเป็นอย่างมากเลยเนี่ยก็คือในตอนที่ซาคาสึกินะครับได้ต่อยทะลุตัวของเอสเท่านั้นยังไม่พอไงซาคาสึกิเนี่ยยังตามไปกระทืบลูฟี่อีกซึ่งในตอนนั้นผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ได้แล้วพระเอกของเราจะตายตรงนี้ไม่ได้ซึ่งในตอนนั้นลูฟี่ก็โชคดีที่รอดมาได้แต่ก็ได้แผลติดตัวมาถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe และสามารถเลือกชมวิดีโออื่นของผมกันได้ที่ playlist เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่มสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Page ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ